ชมรมจักรยานฮอปปี้ไบค์โดยเฮียฮอเจ้าของด้วยนะคะรวมถึง
และก็ผู้ว่าทุกท่านนะคะซึ่งตอนนี้ฝนตกมากเลยนะคะฝนตกเราจะได้ชุ่มฉ่ำนะคะความตกด้วยจำนวนที่ได้บริจาคไป 20,000 บาทนี้จะไปสมทบทุน อาคารนวมินทร์อาคาร
เดินทางของรถล้อรางเรือตามนโยบายของภาครัฐนะครับ เพื่อให้การขนส่งสะดวกขึ้น ซึ่งมันมีช่องโหว่ตอนจากขึ้นรถไฟฟ้าแล้ว เราก็เลยเติมเต็มตรงนี้นะครับ ส่วนแอปพลิเคชันเราเนี่ยเรามีโปรนะครับ กินเที่ยวฟรี นะครับ กินคืออะไร กินก็คือสามารถกินตลาดนัดปั่นได้เราได้ ในการจับฉลากแล้วในราคาประหยัดยุคโควิดพอดี นะครับ เที่ยวเรามีโฮสเทลที่ให้พักสมาชิกที่เป็นสมาชิกของเราได้พักฟรี แล้วก็หรือในราคาที่ประหยัด นะครับส่วนฟรีเรามีทุนการศึกษาปลายปีทุกปีให้กับสมาชิกเรา นะครับครับประมาณนี้คร่าวๆครับ
คือหมายถึงว่าคนที่จะโหลดแอปพลิเคชันมาใช้ได้ต้องเป็นสมาชิกก่อนเหรอคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ใช่ครับต้องเป็นครอบครัวปั่นได้ก่อน เราถึงจะเป็นครอบครัวเดียวกันถูกไหมครับ ถ้าไม่ใช่มันจะเรียกครอบครัวได้ยังไง
แล้วแบบนี้ขั้นตอนในการที่จะมาเป็นสมาชิกล่ะคะจะต้องมีหลักเกณฑ์อะไรยังไงบ้างหรือว่าใครก็ได้ที่สามารถก็คือเข้ามาสมัครได้หมดเลย
เราได้หมดครับ ตั้งแต่เด็กมัธยมนะครับที่ขี่จักรยานถึงเราไม่จำกัดจนถึง คนสูงอายุ เพราะคนสูงอายุเนี่ยเขาจะเอามาออกกำลังกายนะครับ คนทำงานก็จะปั่นไปทานอาหารไปทำงาน ส่วนเด็กเนี่ยเขาก็มาปั่นเล่นเป็นกลุ่ม เพื่อท่องเที่ยวตามเขตต่างๆได้ครับ
มีจักรยานมีค่าใช้จ่ายไหมครับในการปั่นแต่ละครั้งหรือการเราทำยังไง
ถ้าต่อเที่ยวมันตก 20 บาท ชั่วโมงละ 20 บาท แต่ถ้าเป็นสมาชิกเราเนี่ยตกปีหนึ่ง1,000 ตกวันละ3 บาทเท่านั้นเองครับแล้วได้โปรทั้งหมดกินเที่ยวฟรีเลย ครับผม
แล้วอย่างแล้วนอกจากเมื่อกี้คือเรามีการเปิดตัวแอปพลิเคชันแล้วมีการบริจาคเงินด้วยเหรอคะ
ครับใช่โครงการเราเป็นโครงการที่ได้ร่วมกับมูลนิธิศิริราช เป็น1ปั่นมอบให้ศิริราช1 บาท นะครับเพื่อที่จะได้ทำบุญร่วมกันไปด้วยในตัวเลยครับครับบุญจะได้หนุนนำโครงการเราไงครับ ครับผม
โครงการนี้จะมีระยะ
ระยะยังไงเมื่อไหร่
ไปถึงสิ้นสุดหรือ
โครงการนี้เป็นโครงการที่เกี่ยวกับขนส่งการเดินทางระยะยาวเลยครับเราไปเชื่อมกับรถไฟฟ้าตลอดรถไฟฟ้ามีที่ไหนเราก็จะไปทั่ว ระยะไม่มีครับไม่มีข้อจำกัดว่าจะกี่ปีเราทำไปเรื่อยๆครับ การขยายเรารถในกรุงเทพเนี่ยประมาณ10,000 คันที่เราจะลงนะครับต่างจังหวัด10 จังหวัด10 จังหวัดหัวเมืองเนี่ยเราจะลงประมาณจังหวัดละ 1,000 คันนะครับ เพื่อเชื่อมต่อ สมาชิกจะได้สามารถไปเที่ยวแล้วก็สามารถใช้จักรยานได้ด้วย นะครับ
ค่ะสุดท้ายให้ฝากหน่อยค่ะ
ครับ
ฝากตัวแอปพลิเคชันเองรวมถึงการเข้ามาเป็นสมาชิกด้วย
ฝากด้วยนะครับแอปพลิเคชัน มันสามารถมีของรางวัลในแอปพลิเคชันด้วย แล้วก็อยากให้โหลดกันเยอะๆนะครับแล้วร่วมทำบุญด้วยกันนะครับกับศิริราชขอบคุณมากครับ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องฝากอีกนิดนึงค่ะ
น้องฝากหน่อยครับ
ฝากหน่อยค่ะ
ฝากโครงการปั่น
ไม่ ต้องเดินข้างหน้าเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ
ให้ฝาก
ฝากโครงการปั่นได้ด้วยนะครับ